จ้าครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้ามื้อนี้เฮาสิไปทำบุญตักบาตรเทโวที่วัดบ้านหนองคูโคกจ้า ไปกันเลยจ้า เข้ามาในงานแล้วจ้า ทุกบอกว่าไปเอาเครื่องยุ่งน้ำไปตัดก่อน
อยู่หน้าเด้ออยู่ในฟาร์มฟาร์มอยู่เตียง
อ๋อ มันบ่ บ่ได้บ่
บ่ทันได้เฮ็ด
ทั้งกายทั้งใจด้วยนะครับ
หมู่นั่นคือนั่นมาแถวหมู่น้องกัน เอาท่าให้แน่ วัดแล้ว มานั่งรอตักบาตรเทโวจ้า นี่พี่สาวจ้า นั่นพี่สาวใหญ่จ้า อันนี้แม่ดองจ้า ลูกๆหลานๆก็มาพร้อมแล้วจ้า อันนี้วันบุญได้จ้า เอามาทำบุญเต็มที่ได้จ้า
ขณะนี้ก็ญาติธรรมทยอยทยอยมาขอบคุณเด้อพี่น้องเรา เชิญชวนร่วมบุญร่วมพิธีปีละหนึ่งครั้งถือว่าเป็นบุญใหญ่ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเองและผู้อื่นด้วย นะครับ ที่ว่าง ต้นทาง นะ ครับ สักหน้าครับยังว่างเด้อพี่น้องเฮา เชิญครับเชิญครับ ร่วมบุญครับ มื้อนี้พระเดชคุณท่านร่วมคณะสงฆ์รูปนะครับที่รูปนะครับ แบ่งมาทางพี่นำก็ได้ครับ เอ่อ เชิญครับเชิญครับ ท่านผู้ช่วยสุรศักดิ์มาไปน้อย พระพี่ที่เหนือ บริเวณ ที่นะครับนะครับ ร่วมบุญร่วมพิธี
ไก่ขึ้นมาหลังรวม
เขาจะเอานั้น เขาตักเขา บอกว่าเขามาเอาก็มีไปไง
นี่แหละไก่ตอกอ่ะ ไก่ตอก
เอาแม่แต๋วน้องแม่ล่ะผู้เล่า
บ่บ่
แข็งแรง
เออให้เขาไว้ก็ได้เขา
บัว
ตากล้องเด้อ เวลาเริ่มประกอบพิธีกันทุกคนละครับ
ใครจะมาแห้งเหรอ
ภายได้ครั้งหนึ่งในชีวิตตักบาตรเทโวที่นี่
นี่นี่ตัวยก
นะครับรวมบุญรวมพิธี
ยกยุ่งวันเขา
นะครับสำหรับเก้าอี้เขาก็ดูเข้าสุขนะครับ ลันคลองลันนั่นน้ำ นะครับ
ไปนี่ละ
ขณะนี้ก็เจ็ดโมง
โอ้
เชิญครับ ร่วมบุญร่วมพิธีอธิษฐานจิตด้วย นะครับ นะครับ
รอบเดียวหนึ่งแล้วผมบินมาสั่น นี่ยักษ์ มันถามว่าจะหลายมือแล้ว
ก็ ตักบาตรรอบแรกนะครับ ขณะนี้ก็อยู่ในรอบแรกนะครับเรียนแจ้งญาติที่มาทราบนะครับ เอาบุญรับบุญบุญร่วมสุข กรรมคือการกระทำทำโดยดีนะครับวันนาพองใส ทุกคนทุกท่านละครับ ที่มาร่วมบุญร่วมพิธี เต็มบาทเอามาเทในละพยาบาล เอ่อ อ่ะพนักงานไปใส่อีกก็ยางไว้ไว้เลยยางดูได้บุญหลายเลยพาคนทา วันเวลาบ่รอทา เชิญครับเชิญครับ ร่วมบุญร่วมพิธี นี่แหละครับเวลาทางแปลนไปนรกทางหกไป นะครับดีสื่นร่วมนำทุกภาคส่วนละครับ ที่มาร่วมงานประเพณี บ้านเฮาทั้งสองหมู่บ้านลูกหลานนายชายเดินทางมาจาก กรุงเทพกรุงไทยต่างจังหวัดก็ล้วนแต่ผู้มีจิตอันเป็นตนนะครับ รอบที่สองนะครับ เริ่มรอบที่สองในขณะนี้ เชิญครับเชิญครับ ร่วมบุญร่วมพิธี อธิษฐานจิตไปนำพี่น้อง นะครับ ในบวรพระพุทธศาสนาสามอย่างไม่ควรขาด บ้านวัดโรงเรียนนะครับ เทเลยครับ เดินเรื่อยๆ นี่อยู่ในช่วงรอบที่สองนะครับ ขออนุโมทนาบุญนำเด้อทุกคนล่ะครับพี่น้องเฮา เพื่ออุทิศให้ คุณมั่นบิดาเจ้ากรรมนายเวร พ่อแม่ครูบาอาจารย์เมื่อลูกหลานนายชายเดินทางมาจากต่างจังหวัดก็ พร้อมมาด้วยบุญไปด้วย ขอ ขอบคุณ รอบที่สามนะครับ สำหรับพี่น้องตักบาตรรอบที่สามเราก็เชิญบนศาลาการประเรียน นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมประกอบพิธี ในการถวายสังฆทานไหว้พระรับศีลด้วยนะครับ ขณะนี้ก็อยู่ในรอบที่สามนะครับเรียนแจ้งญาติธรรมให้ทราบ ครบสามรอบแล้วก็เก้าอี้ไปนำเด้อแม่ไอ้สา ครบสามรอบก็เชิญบนศาลาการประเรียนทุก คณะทุกท่านด้วยนะครับ เตรียมการประกอบพิธี เชิญครับบนศาลาญาติธรรม บนศาลาเลยครับเชิญครับขอบคุณ ตากล้องด้วย แล้วก็โค้งสุดท้ายในรอบที่สาม เอ่อ ผู้ลาปีนาอีกด้วยท่านพญาพญาเฮาไปตักอีก ถือว่าเป็นบุญนิมิตหมายที่ดี เพื่อความสุขความเจริญหน้าที่การงานของท่าน ร่วมบุญนะครับ เชิญบนศาลาเลยครับทุกภาคส่วนนะครับเชิญครับ เตรียมการร่วมประกอบพิธีไหว้พระรับศีล รับพรจากคณะสงฆ์ นะครับ นะครับขาเมื่อนขาเฮายืมก็ใส่ชั่วข้าว นะครับ
จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ได้จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในได้จ้า ครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้า บ๊ายบาย
对对对。